วันนี้พามาดูครับ เวฟ 110i LD น่าจะเป็นตัวแรก ปี 19 เพราะว่า ตัวนี้อยู่ตรงนี้ มาในอาการ สตาร์ทติดมั่งไม่ติดมั่ง แล้วแต่อารมณ์ รถมีการเปลี่ยนหน้าปัดใหม่ เป็นหน้าปัดแต่งดิจิตอลโอ้ เท่นะเท่เหมือนกันนะ เขาท่าวัยรุ่นนี่เก่งติดตั้งเองด้วยนะครับ แต่นี้รถสตาร์ทไม่ติด ติดบ้างไม่ติดบ้างติดแล้วขับไม่ได้หาอาการไม่เจอเลยมาให้เดี๋ยววันนี้เช็คให้ ลองสตาร์ทดูก่อน <coughs> ติด เอาบิดระดับ ติดติดดับดับติดติดขัดขัด โอเคมาดูกันนี้ 110i รุ่น 110i พวกหัวฉีด เขาก็อำนวยความสะดวกมาให้เราอย่างหนึ่งคือเขาจะมีปลั๊กตรวจสอบความผิดปกติของรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ ทีนี้อันดับแรกเลยเนาะ เราไล่ลำดับจาก ง่ายไปหายาก รถ พวกนี้ เครื่องยนต์ เวลามีอาการเสียนะครับให้ตีเป็น2อย่างเสมอตีเป็น2อย่างเสมออย่างแรกคือ สตาร์ทไม่ติดเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสตาร์ทติดแต่ มีอาการผิดปกติ ไม่สามารถขับได้หรืออะไร2อย่างให้ตีเป็น2อย่างนะติดกับไม่ติดทีนี้รถติดอยู่ ติดสตาร์ทติดบ้างไม่ติดบ้างคันนี้นะทีนี้ ก็ มาเช็คก่อนเช็คตัวนี้ เขาเรียกว่าเช็คโค้ดเนาะบ้านๆเลยวัยรุ่นเบิร์ด <coughs> นี่ครับอันนี้ <coughs> ถอดมาละ แล้วก็ถอดปลั๊กออก ไอ้ปลั๊กตรวจสอบออกเราไม่มีด็อกเตอร์ โอ้มือเดียวด้วย ถอดง่ายๆถอดตัวนี้ออกครับ มันอยู่ใต้ถังเนาะรุ่นนี้ มันจะมีเดือยเล็กๆหันขึ้นได้มีเขาบอกเยอะแล้วแหละไอ้พวกตรวจ โค้ดเช็คโค้ดอะไรเนี่ยนะบ้านๆนี่เนาะไม่มีด็อกเตอร์ก็ลวดเส้นหนึ่งครับ ทางซ้ายมือตุ่มอยู่บน ซ้ายคู่ตุ่มนี้อยู่บนโอเคแล้วก็ มาเปิดกุญแจดู ถ้ารถมันติดโค้ดติดอะไรมันจะแจ้งเรามันอำนวยความสะดวกให้กับเรานิดนึง ง่ายขึ้นง่ายขึ้นซ่อมทำให้ซ่อมรถง่ายขึ้น อ้าว ไม่มีอะไรติด รถไม่ติดโค้ดไม่อะไรอ้าวแล้ว อาการที่เช็คง่ายสุดคือ การเช็คโค้ด โค้ดมันจะแจ้งเราว่ารถผิดปกติตรงไหน ทีนี้ <laughs> ยากละเพราะรถไม่ติดโค้ด ไม่ติดโค้ดก็ไม่เป็นไรทีนี้ ขั้นตอนต่อไป ไม่ติดโค้ดทีนี้เราก็มานั่งคิดก่อนคิดว่า <coughs> รถ มันจะติดได้มันต้องมีอะไรน้ำมัน น้ำมันกับไฟมางั้นเรามาดูน้ำมันก่อน น้ำมันก็ ปั๊มติ๊กครับรุ่นนี้พวกหัวฉีดมีปั๊มติ๊กเนาะ เราก็ มาเช็คปั๊มติ๊กกันเดี๋ยวรอแป๊บ การเช็คน้ำมันแล้วก็ต้องมีตัว รถรุ่นหัวฉีดเนาะก็ต้องมีตัววัดแรงดันปั๊มติ๊ก ว่า ปั๊มติ๊ก แรงดันมันพอจะส่งไปที่หัวฉีดหรือเปล่า ก็แบบอันนี้ลองเช็คดูก็ได้นะครับ แรงดันดีด้วย ขึ้นเกือบ3นู่นนะ สตาร์ทดูสิ ติดแต่ดับ บิดวอดบิดวอด บิดสะดุดบิดสะดุดแต่ปั๊มติ๊กแรงดันดีมากเลยนะ โอเคถือว่าใช้ได้ ทีนี้น้ำมันโอเคน้ำมันผ่านละ เหลืออะไรน้ำมัน ก็ไฟมาดูไฟกันแล้วทีนี้ เวลาไล่รถครับให้ไล่จากง่ายไปหายากก่อน โอเค ไฟก็คือหัวเทียน ต้องเคลียร์หัวเทียนก่อน โอ้ยตัวนี้ เราดูหัวเทียนกัน น้ำมันมา อย่ามองข้ามนะครับหัวเทียนนี่ตัวดีเลยนะครับทำหลงทางมาเยอะแล้ว ทำช่างหลงทางมาเยอะแล้ว ปลั๊กด้วยปลั๊กตัวไอ้ปลั๊กหัวเทียนนี่ด้วยไอ้ตัวดีเลย ไอ้ตัวนี้ตัวร้ายเลย รื้อทั้งคันครับสุดท้ายมาจบที่ปลั๊กหัวเทียน แป๊บนึงเดี๋ยวผมถอดก่อนโอ้มือเดียวทำยาก โอเคปลั๊กหัวเทียนดูหัวเทียนโอ้หัวเทียนมีการเปลี่ยนใหม่มานะ น่าจะเปลี่ยนหัวเทียนมาแล้วแหละ ถ้ามีการเปลี่ยนใหม่มา โอเคงั้นมาขอดูปลั๊กหน่อยดิ จ่ายไฟดีหรือว่าปลั๊กนี่ แกะดูข้างในสักหน่อยครับ ตรวจสอบด้วยสายตาก่อนนะครับตรวจสอบด้วยสายตา มีความผิดปกติอะไรหรือเปล่ามีการช็อตมีการไหม้มีการแตกร้าวหรือเปล่า สัมผัสทั้งหมดครับใช้ตามองดูความผิดปกติก่อนแล้วก็ ความเป็นไปได้ของมัน ถอดยากจังเลยล่ะลูกพี่ โอเค โอ้เจอแล้วครับผม ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะ ปลั๊กหัวฉีด ข้างในนู่นครับ มันมีรอยไหม้ มีรอยไหม้ครับแล้วก็ มีรอยช็อต โคละไหลอ่ะเดี๋ยวลอง เอาปลั๊กหัวฉีดมาดูก่อน ลองเปลี่ยนปลั๊กหัวฉีดดูนะครับ เอ้ยปลั๊กหัวฉีดนะปลั๊กหัวเทียนครับ นี่ของใหม่นะตัวใหม่เลย ของเก่าอยู่นี่ นี่ของใหม่ เทียบดู โอเคนะลองเทสดิหัวเทียน น่าจะเปลี่ยนมาใหม่น่าจะไม่มีปัญหา เอา ลองดูก่อน ปลั๊กหัวเทียนละ เฮ้ยเปิดกุญแจ แรงดันปั๊มโอเค อ้าว อ้าว โอเค รู้เรื่องครับผมโอ้เจอแล้วครับ นี่นะครับไอตัวนี้แหละไอตัวร้าย มองข้ามไม่ได้เลยเจ้าตัวนี้ เจอมาหลายเคสแล้วครับหรือทั้งคันสุดท้ายมาจบที่ไอตัวนี้แหละมองข้ามเราก็มองข้ามไป โอเคครับจบแล้วนะครับคันนี้ปลั๊กหัวเทียน ตัวเดียวจบ วัยรุ่น โอเคจบงานเดี๋ยวส่งงานให้ ไม่เจ็บตัวนี้สบายสบาย วิเคราะห์รถนะครับอย่างที่บอกครับ2อย่าง ใหญ่ๆเครื่องไม่ติดเลย กับเครื่องติดแต่มีอาการผิดปกติก็ไล่จากง่ายไปหายาก จากราคาถูกไปหาราคาแพง โอเคครับง่ายๆแค่นี้ครับฝากเอาไว้ ทำได้ทำตามได้วัยรุ่นไม่มีปัญหาดูสัก2รอบ แล้วก็ ไล่ไปเรียนรู้ไปไม่มีอะไรยากถ้าเราคิดจะทำครับ